สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Crochet Aholic นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อถักโครเชต์ลายที่ เจ็ดสิบแปด ของช่อง Crochet Aholic ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก Crochet Aholic ค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ โดยลายที่ใช้นะคะ เอ่อ ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นชัดเจนไหมคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีความห่างของช่วงลายนี้นะคะ เอ่อ ทั้งหมดเนี่ยสี่โซ่นะคะ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ อ่า เราก็มาเริ่มกันเลย ก็เป็นการสาธิตนะคะ เราก็จะถัก ยี่สิบเอ็ด โซ่ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นเริ่มแถวที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พอหนึ่งคอเนี่ยนะ หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็เว้นไปสามนะคะ เว้นไปสามก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม โซ่อันที่สี่เนี่ย แล้วก็พอหนึ่งคอทั้งหมดสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม นะคะ อ่า แล้วก็สาม แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็เว้น เว้นไปสามนะคะ หนึ่ง สอง สาม อันที่สี่ แล้วก็พอหนึ่งคอทั้งหมดสามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็เว้นไปสาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ สามครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็พอเว้นไปหนึ่ง สอง สาม แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม โซ่หนึ่ง แล้วก็นับไป หนึ่ง สอง สาม นะคะ อันที่สี่ก็สุดท้ายก็จะเป็นพอหนึ่งคอนะคะ หนึ่ง แล้วก็สองนะคะ อ่า แถวที่สองนะคะ โซ่สามเป็นหลักค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ อ่า หนึ่งครั้ง ตรงริมนะคะ โซ่สามค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอตรงช่องที่เป็นโซ่ เป็นที่เป็นหลักนะคะ ในแถวนี้นะคะ หนึ่ง สอง อ่า แล้วก็รวบนะคะ ในหลักถัดมานะคะ ก็พอหนึ่งคอให้ตรงหลัก หนึ่ง สอง สาม อ่า แล้วก็รวบนะคะ รวบ แล้วก็รวบนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วก็โซ่สาม แล้วก็ตรง ตรงช่องนี้นะคะ ให้ให้ลอดโซ่นะคะ ตรงนี้ให้ลอดโซ่ หนึ่ง สองครั้ง แล้วก็รวบนะคะ มันก็จะเป็นช่องพอดี นะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอให้ตรงหลัก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็รวบนะคะ รวบ แล้วก็โซ่สามค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอตรงช่อง ที่มันเป็นโซ่เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็รวบนะคะ เสร็จแล้วก็ พอหนึ่งคอนะคะ ให้ตรงหลัก หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็รวบค่ะ เสร็จแล้วโซ่สามค่ะ แล้วก็ พอหนึ่งคอตรงโซ่ตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็รวบ แล้วก็พอหนึ่งคอตรงหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ อ่า แล้วก็รวบ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ ลอด ลอดตรงโซ่นี่ค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็รวบ แล้วก็ตรงตอนจบนะคะ ก็จะเป็น พอหนึ่งคอหนึ่ง แล้วก็สอง นะคะ สองเนี่ยให้ตรงหลัก อ่า แล้วก็รวบ นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ โซ่สามเป็นหลักค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอหนึ่งครั้งให้ลงในช่องเดิมนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอตรงนี้นะคะ ที่เดิมเนี่ยสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม โซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอค่ะ หนึ่ง สอง สาม โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอตรงนี้นะคะ หนึ่ง แล้วก็สองนะคะ ก็เป็นอันจบแถวนะคะ ก็จะวนกันสองแถวเนี่ยค่ะ แถวแรกก็จะเป็นพอหนึ่งคอ ที่เดียวเลยสาม แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอ ส่วนแถวที่สอง ก็จะเป็นพอหนึ่งคอรวบ แล้วเสร็จแล้วก็โซ่สามนะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอที่ที่เดิมที่เป็นแถวข้างบนเนี่ยค่ะ สองครั้ง แล้วก็รวบนะคะ ลายก็จะเป็นคล้ายๆกับ มันจะเป็นเหมือนจะเป็นลูกฟูก เหมือนจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เมื่อถัก เอ่อ อันนี้เป็นการ เป็นการสาธิตนะคะ วางอย่างนุ่มนวล อันนี้ก็จะเป็น เป็นลวดลายที่ ที่เป็นสาธิตเมื่อกี้นะคะ ก็คือลายเจ็ดสิบแปดของช่องนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีที่ใช้นะคะ อันนี้ก็เริ่มสีที่สองแล้วนะคะ ก็จะมีสีเขียว สีชมพู ต่อไปก็จะเป็นสีเหลือง สีน้ำตาล สีส้ม ก็สีแดงนะคะ อาจก็มา รับชมรูปภาพสำเร็จในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ